สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Science in Movie ครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในหนังเรื่องโปรดของคุณ และจะทำให้คุณเนี่ยร้องอ๋อเลยทีเดียวครับ
อ๋อ ค่ะ ซึ่งไม่ว่าเรื่องราวนั้นๆนะคะ จะเกิดขึ้นในฉากไหนตอนไหนของภาพยนตร์ก็ตามค่ะ ทั้งหมดนะคะ ก็จะถูกมารวบรวมไว้กับเราสองคน พร้อมข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่แฝงแบบเจาะลึกลงไปกับดิฉันค่ะดีมค่ะ
กับผมหลังเลนครับ
พี่หลังเลน พี่หลังเลนเคยดูภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับนางเงือกหรือมีนางเงือกเนี่ยเป็นตัวละครหลักในภาพยนตร์บ้างปะ
โอ้โห เพียบหลายเรื่องเลยมีเยอะมากนะทั่วโลก
จริงๆก็หลายเรื่องมากเลยใช่ไหม อ่า
คนทั่วโลกเนี่ยมีตำนานเกี่ยวกับนางเงือกแล้วก็รู้จักนางเงือกด้วยแล้วพี่เนี่ยก็ชอบนางเงือกด้วย
ค่ะ ชอบชอบเพราะอะไรคะที่ชอบนางเงือก
เพราะว่านางเงือกเนี่ยทั้งขาวทั้งสวยทั้งหมวยทั้งอึ๋มโอ้ย
เอ่อ <laughs> เออนี่เรากำลังพูดถึงนางเงือกที่มีอยู่ในหนังนะจริงๆแล้วเนี่ยเออแหมอันนี้ก็ความคิดเห็นส่วนตัวมากเลยทีเดียวใช่ไหมจริงๆอย่างนางเงือกที่แบบถือว่าแบบเป็นที่นิยมหรือเป็นที่ที่แบบ
ขอบอก อ่า ครับ โอ้โหต้องนางเงือกอันนี้เลยคนนี้เลย
คน เออใช่ไหม
นางเงือกที่มีชื่อว่า mermaid
เออ Mermaid Little Mermaid หรือสาวแอเรียลผมแดงนั่นเองถือว่าเป็นเป็นอะไรที่คนคลั่งไคล้กันมากเลยนะโดยเฉพาะสาวกของดิสนีย์นั่นเองอืมก็ถือว่าเป็นตัวการ์ตูนตัวละครที่แบบว่ามาทำเป็นของพรีเมียมมากมายเลยเนาะเจ้า Little Mermaid เนี่ย
อืม ใช่ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ โอ้โห ดังมากๆอื่มแล้วก็ยังมีอีกตั้งเอ่อในฝั่งของประเทศอื่นๆก็มีนะน้องดีมพอจะทราบไหม
ใช อ่า เอ่ออย่างเช่นนางเงือกเหรอ
อ่าใช่
จริงๆก็มันก็จะมีในหนังที่มีอยู่ในซีนหนึ่งของเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋ออ๋อพี่จำได้แล้วเรื่องเอ่อเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ในภาคสามและภาคสี่ที่เขาต้องลงไปในน้ำแล้วก็ช่วยเพื่อนจากนางเงือกนั่นเองครับผมโอ้โห
เออ อ่า ค่ะ ใช่ เห็นไหมจริงๆนางเงือกนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แบบว่าอยู่ในภาพยนตร์แทบจะทุกเรื่องเลยเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น อืม ใช่คนนิยมเอามาใช้กันไม่ว่าของไทยก็มีนะของไทยก็มีแบบอย่างเอ่ออะไรนะพระอภัยมณีนี่ก็เอามาใช้โอ้โห
อืม เออ เอออันนี้ก็ในในเป็นส่วนของฝั่งของเวอร์ชันไทยซึ่งจริงๆแล้วค่ะพี่หลังเลนนอกจากในภาพยนตร์แล้วนะแต่ละประเทศเขาก็มีความเชื่อเกี่ยวกับนางเงือกที่แตกต่างกันออกไป
ใช่ อ่าฮะ
ซึ่งเงือกหรือนางเงือกนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจัดว่าเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่งในตามความเชื่อนะคะ
อืม อ่าฮะ
ที่อ่าเป็นอมนุษย์ชนิดหนึ่งในนิทานปรัมปราเกี่ยวกับน้ำอ่าซึ่งโดยจินตนาการว่าเป็นสัตว์น้ำนะคะแล้วเขาก็เล่ากันมาว่าเงือกเนี่ยเป็นสัตว์ครึ่งมนุษย์
อืม
อ่าก็คือมีท่อนบนเนี่ยมีรูปร่างสวยงามเหมือนสาวสวยเป็นมนุษย์นะคะแต่
อืม อ่าฮะ อ่า อืมเหมือนดีมเลย
เฮ้ยแต่ว่าดิมเป็นมนุษย์เต็มตัวนะเออแล้วแล้วมีช่วงล่างนะคะท่อนล่างเป็นปลาอื
อ๋อ <laughs> อืมอื
มอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อค่ะ
ม อ่าฮะครับ
ซึ่งนางเงือกเนี่ยเขาก็เป็นความเชื่อในจินตนาการเนาะอย่างที่ดิมได้บอกไปนะคะอย่างที่บอกไปว่าท่อนบนมีลำตัวสวยเป็นผู้หญิงสวยมากเลยและหลายประเทศทั่วโลกค่ะเขาก็มีเรื่องเล่าในตำนานของเงือกมากมายตามแต่ละท้องถิ่นนะพี่หลังเลนซึ่งในฝั่งของโรมันนะคะในสงครามของกรุงทรอยอะค่ะเขาบอกว่าพวกเศษซากไม้ของเรือรบนะคะที่ถูกเผาวอดวายไปเนี่ยนะคะเขาก็จะกลายสภาพเป็นเลือดเนื้อและเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาซึ่งเรียกว่าเงือกนั่นเอง
อืม อ่ะฮะ อืม ครับ อืม อืม อื
เออไม่น่าเชื่อใช่ไหมพี่หลังเลน
ม มาจากเรือรบเนี่ยนะ
เออแล้วก็
แล้วก็มันถูกเผาแล้วก็กลายเป็นเกล็ดเป็นโอ้โห
อ่าจนกลายเป็นเลือดเนื้อต่างๆแล้วก็เป็นเงือกขึ้นมานะคะโดยชาวไอริชนะคะเขาเล่าว่านางเงือกนะคะคือผู้หญิงนอกศาสนาที่ถูกเนรเทศออกไปจากแผ่นดินค่ะแล้วก็บางท้องถิ่นนะคะเขาก็มีความเชื่อว่าชาวเงือกนะคะคือลูกๆของฟาโรห์ที่จมน้ำทะเลแดงไปนั่นเองพี่หลังเลนเอออันนี้คือความเชื่อของเงือกในฝั่งของยุโรปโรมัน
อืม นะฮะ อื ม โอ้โห อืมเดี๋ยวอยากฟังความเชื่อแบบไทยๆบ้างไหม
เออเอออยากรู้อยากรู้ฝั่งไทยมีความเชื่อกันยังไงบ้าง
ความเชื่อแบบไทยๆเนี่ยครับเขาก็เล่ากันว่านางเงือกเนี่ยมีดวงตาโตแล้วก็หน้าเล็กกลม
อ่า หน้าเล็กกลมอืม
หน้าขาวๆเหมือนเอ่ออย่างกับพวกชะนีอะไรอย่างนี้
ไหนชะนีทำหน้ายังไง <laughs> โอ้เหมือนเลยเออนี่อันนี้จินตนาการออกเลยค่ะ
เมื่อแหมไม่ใช่โอ้โห แหม ชะนีก็จะเป็นแล้วก็มีผมยาวๆด้วยนางเงือกอ่ะแล้ววันดีคืนดีเนี่ยครับนางเงือกอ่ะเขาก็จะต้องมานั่งหวีผมครับส่องกระจกในคืนเดือนหงายด้วย
อ่า อ่าฮะ เออ โอ้โห
เออแล้วแบบเวลาเขาส่องกระจกเนี่ยนะก็จะมีคนมาแอบดู
ค่ะ
แล้วเวลาเขารู้ตัวเนี่ยเขาจะรีบว่ายลงน้ำทันทีเลย
อ่า
อืมแล้วคนเนี่ยก็จะชอบย่องย่องย่องไปเก็บกระจกเขาไว้ครับ
โอ้โหอันนี้คือความเชื่อในฝั่งของไทยไทยบ้านเราอืม
อืม ใช่และที่สำคัญคือคนที่เก็บกระจกหรือว่าหวีของเขาเอาไว้เนี่ยนะครับจะโดนตามทวง
ค่ะ โอ้โห
ตามทวงไม่เท่าไหร่ตามเอาชีวิตด้วย
ตายแล้ว
เออ
ถ้าเราฝันถึงนางเงือกนี่เราต้องมีความผวานิดนึงใช่ไหมว่าแบบเฮ้ยฉัน่จะโดนตามมาทวงอะไรหรือเปล่าเออ
ใช ใช่เพราะว่าเท่าที่ฟังเนี่ยหลายๆตำนานนะครับคือนางเงือกเนี่ยเป็นสัตว์ดุร้ายนะไม่ใช่สัตว์ที่ใจดีนะ
เออ โอ้โห ซึ่งต่างกับในภาพยนตร์เนาะอืม
อืม ใช่ใช่ใช่อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะพี่หลังเลนอย่างในความเชื่อของแต่ละประเทศแต่ละทวีปอย่างของดิมในฝั่งยุโรปที่ดิมได้กล่าวไปของพี่หลังเลนก็เป็นความเชื่อในฝั่งไทยจริงๆแล้วนะคะยังมีนิทานท้องถิ่นในหลายๆประเทศอย่างเช่นประเทศเขมรลาวญี่ปุ่นเขาก็มีความเชื่อเกี่ยวกับนางเงือกพอสมควรเลยนะคะอย่าง
อ่ะฮะ ครับ อืม อืม อืม
อย่างของนางเงือกในประเทศไทยในวรรณคดีที่กล่าวถึงนางเงือกอย่างเช่นเรื่องของพระอภัยมณีของสุนท่รภู่นั่นเองใช่ไหม
อ่ะฮะ ใช โอ้นี่ชัดเจนเลย
เออเขาก็มีความเชื่อในเรื่องของนางเงือกที่เหมือนกันก็คือมีท่อนบนคือมีร่างกายเหมือนมนุษย์และท่อนล่างเนี่ยมีร่างกายเป็นปลาเออ
อ่า ใช่อันนี้คือสอดคล้องกันทั่วโลกสอดคล้อง่กัน
ใช ก็ถือว่ามีกายภาพที่สอดคล้องเหมือนกันทั่วโลกนะคะ
ใช่ครับผม
มาดูทางด้านเงือกของเขมรบ้างพี่หลังเลงเขามีความเชื่อกันว่ายังไงบ้างนะคะในนิทานเขมรนะคะเขาได้กล่าวถึงเงือกไว้ว่า
อืม
ตากับยายสองคนเนี่ยนะคะเขาให้หลานสาวเนี่ยแต่งงานกับงูค่ะพี่หลังเลนเออ
อ่าฮะ อืมก็คือเมียงูนั่นเอง
<laughs> อะไรนะในขอเพลงมีงูหน่อยค่ะแต่
เออ เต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 โอ้ยพอแล้วครับแม่
แหมเธอนี่ชอบอะไรเกี่ยวกับงูมากนะคะซึ่งตามความเชื่อนะคะเขาก็มีความฝันว่าถ้าหลานสาวของเขานะคะมีสามีเป็นงูจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี
โอ้โห นะครับ อืม โอ้โห
เออนี่คือความเชื่อของเขานะคะ แล้วก็
อืม
เมื่อถูกส่งตัวเข้าไปนะคะหลานสาวของเขาเนี่ยก็ได้มีการเข้าห้องหอกับงู
อ่าฮะ
เออเขาก็จะได้ยินหลานสาวเขาเนี่ยร้องว่าให้งูรัดเนี่ยให้เข้าไปช่วย
อืม อ๋อถูกงูรัดแล้วให้เข้าไปช่วยอืม
เอออันนี้คือเออถูกงูรัดแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ
โอ้โห
ซึ่งเขาก็ได้ตอบหลานสาวเขานะคะเขาก็ได้ตอบกลับไปว่าสามีของเขาเนี่ยกำลังมากอดรัดเขาอยู่เออ
อืม อ่าฮะ อื
ก็เลยต้องมีการแบบร้อง
ม อ่า
เออว่าแบบเออมีการกอดรัดเป็นเสียงร้องจากการกอดรัดของงูนั่นเองนะคะ
อ่า อ่าฮะ อืม
ซึ่งหลานสาวเขาก็ยังร้องขึ้นมาอีกว่า
อืม
งูกินเข้ามาครึ่งตัวแล้ว
โอ้โหโดนกินแล้วเออ
เออรัดแล้วก็โดนกินเข้ามาอีกนะคะ
แล้วตายายทำไงครับ
ตายายเขาก็เฉยค่ะเพราะคิดว่าหลานสาวนะคะเขาก็ร้องไปตามมารยาทอย่างนั้น
อ่ะ อ
หรือตามมารืยาของหญิงหญิงนั่นเองใช่ไหมก็แบบอุ้ยฉันโดนกอดฉันโดนรัดอะไรประมาณนี้ไปนะคะพอรุ่งเช้าค่ะตายายเขาก็ไม่เห็นหลานสาวของเขาออกมาจากห้อง
ม อ๋อ อ๋ออ่า อืม ครับ ปรากฏว่า
เออเขาก็งงว่าเอ๊ะผิดสังเกตก็เลยเข้าไปดูค่ะ พอดูเสร็จนะคะก็เห็นว่างูเนี่ยได้กินหลานตัวเองไปจริงๆ
นะฮะ โอ้โห
อันนี้คือโดนกินของจริงค่ะ
นั่นไง
<laughs> จึงได้ช่วยกันฆ่างูตัวนั้นให้ตายนะคะแล้วก็ได้ไปเห็นหลานสาวของตัวเองเนี่ยเหมือนไปช่วยชีวิตของหลานสาวตัวเองออกมาจากงูที่โดนกินไปนะคะ
อืม อืม อ่ะฮะ อืม
ซึ่ง แท้จริงแล้วเนี่ยหลานสาวเนี่ยยังไม่ได้เสียชีวิตนะคะแต่มีคราบของกลิ่นงูเนี่ยติดอยู่ที่ร่างกาย
อ๋อ อ๋อเออกลิ่นคาวงูอะไรอย่างนั้นอืม
เออชำระล้างยังไงก็ออกไม่หมดพี่หลังเลนจึงไปล้างด้วยน้ำทะเล
อืม
แต่ปรากฏว่าพอหลานสาวเนี่ยกระโจนลงไปในน้ำทะเลนะคะ
อ่ะฮะ
ก็กลายเป็นนางเงือกแล้วก็ดำหายไปในน้ำทะเลนั่นเองเออ
อ๋อโอ้อันนี้ของเขมร
เอออันนี้ของเขมรเขาก็มีที่มาที่ไป
อืม
เออ
โอ้โหแล้วนี่แล้วเดี๋ยวนี้นะที่สำคัญเลยนางเงือกนี่เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่เลยนะ
อ่ะฮะ อะไรคะพี่
กาแฟไงสตาร์บัคไง
กาแฟ อ๋อ เออเออเออ
ไม่เห็นเหรอโลโก้เขาเป็นนางเงือกเบิ่มเลยเออ
เป็นโลโก้เออเออชัดเจน เออ พี่หลังเลแต่จริงๆอะมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูนะคะ
อ่ะฮะ
ว่าความเชื่อในหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยยังมีความเชื่อแบบไหนประเภทไหนบ้าง เดี๋ยวไปติดตามกันช่วงหน้าค่ะ